สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการฟันธงมวยไทย วันนี้ผมดวงเด่นดวงเฮง ผู้ดำเนินรายการ จะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์รายการมวยศึกมวยไทยเจ็ดสี ทีวีเพื่อคุณ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่เซียนมวย ผมไม่ใช่เซียนเดินสาย ผมเป็นแค่แฟนพันธุ์แท้ที่ชอบชมมวยทางหน้าตู้หรือพูดง่ายๆคือเซียนไอ แฟนพันธุ์แท้ชอบเชียร์มวยหน้าตู้ ที่มีการทำรายการถ่ายทอด วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี เพื่อให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องของผมดวงเด่นดวงเฮงไปพิจารณา ผมจะออกคลิปรายการมวย ฟันธงมวยไทย หนึ่งอาทิตย์หนึ่งคลิป ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไปเป็นวิเคราะห์ ไอเป็นข้อมูลเบื้องต้น ผมจะใช้ประสบการณ์ที่มีและความรู้สึกที่มีและการศึกษาเทปคู่ชกวิเคราะห์วิจารณ์การออกอาวุธแม่ไม้มวยไทย ของแต่ละนักนักชกที่ทำการแข่งขันและจะทำการวิเคราะห์ ศึกมวยไทยเจ็ดสีประกบคู่มวยถ่ายทอดสดทั้งหมดสี่คู่นะครับคู่ที่หนึ่งนั้น เพชรบางโทสอเดชพันธ์พบกับไม้ซาเงินสอยิ่งเจริญการช่างในน้ำหนักที่ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ คู่ที่สองศิลาชัยสจแดนระยอง พบกับ อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยหรือเพชรน้องฟาร์มเมฆดำมวยไทย คู่ที่สามลุงลุงแสงตะวันสอพาราช เจอกับก้องกุลาจิตเมืองนนท์น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ ส่วนศิลาชัยสจแดนระยองกับอภิสิทธิ์นั้นชกกันในหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับส่วนคู่เอกจัดได้ จัดไว้ได้น่าชมมากเลยคู่นี้เป็นไฟล้างมือนะครับไฟแก้มือ <laughs> ระหว่างเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน พบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ น้ำหนักที่ชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์อ่ะเรามาเข้าเรื่องเราเข้าเรามาเข้าประเด็นเราดีกว่านะครับ วันนี้ไปกันแบบละเอียดละเอียดสักหน่อยผมจะไม่บอกว่า น้ำเงินชกมากี่ไฟไฟล่าสุดชกแพ้ใครน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่วันนี้ผมวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้ว วันนี้ผมกลั่นกรองมาให้ท่านโดยเฉพาะพี่ๆท่านขาใหญ่ ท่านเซียนใหญ่ทั้งหลาย ท่านท่านทั้งหลายนะครับ เพชรบางโทสอเดชพันธ์น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ จำน้ำหนักไว้ดีๆนะครับเพชรบางโทเนี่ยสอเดชพันธ์ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เจอกับไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างชกน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เหมือนกัน ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ก่อนนะครับ ช่วยพิจารณาด้วย เพชรบางโทเนี่ย เป็นมวยสไตล์หมัดเข่าเตะเดินศอก ตั้งรับก็ดี เดินก็ดี จิตใจนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องน้ำอดน้ำทนจิตใจนี่สุดยอด มาพบกับไม้ซางเงินเป็นมวยหมัดหมัดแข้งเข่าไม่เท่าไหร่แต่หมัดกับแข้งออกได้เสมอ หมัดหนัก ชกหวังผล หนึ่งยก ชกหมัดชกหมัดไม่เยอะแล้วครับตึงตั้งตึงตั้งแต่หวังผลหมัดศอกแรงรุนแรงสอยิ่งเจริญการช่างค่ายนี้ก็การันตีอยู่แล้วครับมวยต้องเป็นคนภาคเหนือ <laughs> ไม้สางเงิน เพชรบางโทนี่สอเดชพันธ์นี่ จะได้ คือเพชรบางโทเนี่ยเขาชกร้อยยี่สิบสามปอนด์ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเขาชกได้ ไม้สางเงินเนี่ยเขาชกได้เหมือนกันแต่ว่าต้องการทำน้ำหนักเพชรไม้สางเงินเนี่ยจะต้องทำน้ำหนัก คุมน้ำหนักเยอะไปหน่อย เห็นไหมครับแรกๆ ถ้า เพชรบางโทเนี่ย ทะเลาะ เบียดไปให้พ้นยกสามเนี่ยพ้นรัศมีหมัด พ้นรัศมีพ้นอานุภาพหมัดของ ไม้ซางเงินไปได้หนึ่งสองสามเนี่ยรอดไปนะรอดได้นะ สี่ห้าเนี่ยผมว่าเพชรบางโทจะเหลี่ยมเหลื่อมละเห็นชัดละ คู่นี้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาครับมวยมันสไตล์บูเหมือนกันเขาจัดเขาเปรียบได้ถูกคู่มากเลยคู่เนี่ยคู่นี้มีสิทธิ์ลุ้นระทึกมีสิทธิ์นับน็อกได้ ผมฟันธงนะคู่นี้ดีๆนะครับผมฟันธง มวยหน้ารองครับเพชรบางโทครับสอเดชพันธ์หน้ารองครับหน้ารองหน้ารองหน้ารองมากเลยครับ อ่าหน้ารองมาก ลงทุนนิดหน่อยแต่ได้เยอะ เพราะยังไงไม้สางเงินมาต่อแน่นอนครับ เพราะไม้สางเงินจะได้ใหญ่ แต่ว่าน้ำหนักนะชกกลางวันนะ คนคุมน้ำหนักเยอะกับคนไม่คุมน้ำหนักเยอะ ผมออกรองที่ว่าออกรองไปที่เพชรบางโทน่าจะ ได้รับการชนะ น่าจะเป็นฝ่ายชนะ ไม้สางเงินไปได้แบบ ยังไงอะ แบบ ลุ้นระทึกแล้วกันนะเจ็บตัว คู่นี้มีนับเป็นน็อกผมว่ากรรมการไม่ได้คะแนนนะครับอาจจะมีนับเป็นน็อกแน่นอนคอยดูชมผมบอกเลยนะ ผมฟันธงหน้ารอง เพชรบางโทน่าจะชนะไม้สางเงินไปได้แบบไม่ครบยก อ่า ติดตาม ดวงเด่นดวงเฮงชี้ ติดตามแล้วกัน <laughs> เป็นเป็นแค่เพียงการวิเคราะห์นะครับท่าน <laughs> เอามาคู่ที่สอง คู่แรกเนี่ยคู่แรกอยากให้ท่านจำดีๆนะครับน้ำหนักร้อยยี่สิบสามปอนด์นะจำไว้ดีๆเป็นเป็นเป็นข้อคิด <laughs> ผมไม่ได้สอนนะครับวันนี้ผมก็จะไปลองนี่แหละบอกตรง วันอาทิตย์นี้ผมบอกเลยว่าผมออกมวยรองหมดเลยอ่าเราลงทุนน้อยแต่ผลตอบแทนมันได้เยอะ <laughs> ถ้าไม่เข้าเราก็เสียน้อย คู่ที่สองศิลาเงินสจแดนบุรีไอ้สจ สจแดนระยองเจอกับอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทย คู่นี้ก็ มวยเข่ามวยตั้งมวยเข่าตั้งรับฝีมือดักแทงก็ต้องเป็น ศิลาศิลาชัยสจแดนระยองขอโทษนะครับศิลาชัยน้ำหนักที่ชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่อีกคู่นี้ก็จำดีนะครับน้ำหนักชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะ คู่นี้น้ำหนักชก หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยอ่ะก็เป็นมวยจังหวะฝีมือออกแข้งซ้ายแข้งขวาดักแทงฟันศอก เข่าไหนก็ตีหนักแน่น ถ้าวันนี้ วันนี้ดูเกมการชก ถ้าฝ่ายไหนเดิน ฝ่ายนั้นเสียเปรียบครับ เอ้าเชื่อผม ความใหญ่นะอยู่ที่ศิลาชัยอยู่แล้วสูงใหญ่ร้อยกว่าอยู่แล้ว น้ำหนักที่ชกก็เป็นของศิลาชัย หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ส่วนอภิสิทธิ์นั่นเขาต่อยต่ำกว่านั้น ประมาณร้อยร้อยสิบร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองนี่แหละ อภิสิทธิ์วันนี้อภิสิทธิ์ทำน้ำหนักขึ้นมานะ ผมผมว่าผมผมจำไม่ผิดนะเพราะไฟล่าสุดเนี่ยอภิสิทธิ์ต่อยร้อยสิบสองปอนด์นะต่อยที่เวทีอ้อมน้อยชนะด้วย เดือนที่ผ่านมา ร้อยสิบห้าร้อยสิบสองนี่แหละ น่าจะร้อยสิบสองนะแต่ผมจำไม่ผิดขอโทษด้วยถ้าข้อมูลผิดพลาดแต่คู่นี้มันอยู่ที่น้ำหนักจริงๆเออ แล้วว่าถ้าเกมการชกใครเดินน่ะ ตรงนั้นเสียเปรียบ ผมว่านะ คู่นี้ ศิลาชัยเป็นมวย ฝีมือดักแทงฟันศอก อาวุธคม อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยเนี่ยอาวุธคม ดักแทงแข้งซ้ายขวาออกเหมือนเหมือนเตะเหมือนเหมือนมันไม่รู้ว่าว่าถนัดแข้งไหนอะ ศอก และ ลูกแข็งแรง มวยรุ่นน้อง อภิสิทธิ์เมฆมวยไทยมาทำ คู่นี้ผมไม่ได้ฟันธงนะแต่ผมบอกว่าน่าลองครับน่าลองเมน่าลองไปที่อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยยิม ผมออกไปที่ อภิสิทธิ์เมฆ เมฆดำมวยไทยยิมนะครับจะ ได้รับการชนะน่าจะชนะศิลาชัยสจ เดนระยองไปได้ แบบ <laughs> ชนะแบบปลายๆอ่ะ เบียดไปปลายแล้วกันเอา ผมออกมวยรองแล้วกันคู่นี้ผมชอบ ผมชอบอภิสิทธิ์ เมฆดำมวยไทยยิมผมว่าน้องเขาหนักแน่นกว่า อาวุธหนักกว่าหนักกว่าศิลาชัยศิลาชัยคมแต่ว่าเมฆไอแต่อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยยิมนี่ได้หนัก เอารอลุ้นกันบ่ายสอง บ่ายสองสามสิบแล้วเราเจอกันผมว่าอภิสิทธิ์เมฆมวยไทยยิมน่าจะชนะ ศิลาชัยสจเดนระยองไปได้แบบ ตกอกตกใจ <laughs> อาติดตามดูแล้วกันเอามาถึงคู่ที่สามครับลุงแสงตะวันสอพาราชพบกับ ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ สอพาราชก็บอกแล้วชื่ออยู่ที่ไหน <laughs> ลุงแสงตะวันเนี่ย ก็ชกดีนะแต่วันนี้มาเสียเปรียบตัวเล็ก มวยตัวนี้ผม คู่คู่ชกคู่นี้น้ำหนักชกกันร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ก้องกุลาจิตเมืองนนท์เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะ ร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ผมว่าน้องน่าจะชกร้อยสี่สิบกว่านะ ร้อยสี่สิบห้าก็ชกได้นะก้องกุลาเนี่ย แสงตะวันเนี่ยเป็นน้ำหนักของเขานะ ที่เขาแพ้ไผ่ทองไผ่เงินเขาต่อร้อยสามห้าเองนะ วันนี้ก็ทำน้ำหนักขึ้นเป็นร้อยสามสิบสามเจ็ดนะ ลุงแสงตะวันเนี่ย คู่นี้มันก็น่าลองนะครับผมว่าลุงแสงตะวันจะไวกว่าก้องกุลาก้องกุลาหนักแน่นแต่ช้า ช้ากว่าลุงแสงตะวันเยอะ ผมว่าลุงแสงตะวันมีหลากหลายกว่าถ้าก้องกุลาจับไม่ได้เนี่ย จับลุงแสงตะวันไม่ได้เนี่ย ก็มีสิทธิ์ลุงแสงตะวันน่าจะชนะคู่นี้ผมไม่ฟังทงนะแต่ผมชอบมวยรองอาทิตย์เนี้ยผมให้ไปที่ลุงแสงตะวันสอพันราชน่าจะชนะก้องกุลาจิตมนุนไปได้แบบแบบแบบ เป็นไปแล้ว <laughs> แบบไม่น่าเป็นไปได้อ่ะ คู่นี้ไม่ได้ฟังทงนะครับแต่วันอาทิตย์เนี้ยผมชอบมวยรองแต่แต่ว่า เซียนใหญ่ๆเนี่ยเขาให้ทุกๆสำนักเนี่ยเขาให้ก้องกุลาหมดไอ้ให้ก้องกุลาหมดแล้วครับเขาว่าวันนี้ก้องกุลาจะชนะแบเบอร์มวยห้าดาวด้วยผมก็บอกว่าลุงแสงตะวันเนี่ยเป็นมวยรองห้าดาวแล้วกัน เอ้าจริง ผมมองดูว่าลุงแสงตะวันมีความไวกว่าแล้วอาวุธคม วันนั้นถ้าไผ่ถ้าไม่ลูกถ้าไม่พลาดไปโดนหมัดของไผ่แดงนะผมว่าไผ่แดงก็เสร็จเหมือนกันนะ ไผ่แดงหนักกว่าแต่วันเนี้ยปัญหาเรื่องน้ำหนักและช่วงกลางวันร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์เนี่ยเป็นของลุงแสงตะวันเขา เออเจ้ากล้องกุลาเขาตัวใหญ่ ตัวใหญ่น่าชกร้อยสี่สิบขึ้นน่ะ <laughs> เอา ก็ลองดู บางทีก็ อืม แต่งตัวเอาแล้วกันนะครับมวยคู่นี้แต่งตัวมันก็น่าจะ ก็เข้าไปเข้าไปก้องกุลาก่อนแล้วค่อยมาแต่งตัวเอาลุงแสงตะวันแล้วกัน น่าลองน่าลองห้าดาวเอาโอเคครับ ผมออกไปที่ลุงแสงตะวันสอพานราชน่าจะชนะก้องกุลาจิตมนุนไปได้แบบ มันเป็นไปแล้วอ่ะ <laughs> นี่เป็นแค่บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ดูผมไม่เครียดแล้วครับ ผมไม่เครียด เดี๋ยวผมไปถ่ายทองบาทหนึ่งที่จำนำไว้ <laughs> อาทิตย์นี้มันจะแหวนไปเข้าละวันเนี้ยแต่เขา เขาปิดก่อนเขาปิดเสาร์อาทิตย์ มาคู่เอกครับเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์น้ำหนักที่ชกร้อยสามสิบห้าปอนด์ นี่นี่น้ำหนักของของลุงแสงตะวันเนี่ยต้องเนี่ยเนี่ยร้อยสามสิบห้าเนี่ยเออเนี่ยรุ่นเนี้ย เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน พบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์คู่นี้ไม่ต้องสรรยายอะไรมากครับเป็นระดับ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจารย์เรียกซื้อแปะซื้อแปะเรียกอาจารย์นะ เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเนี่ย เพชรทองหล่อน่ะ ก็โอเคอยู่ครับถ้าเดินถ้าเดินมาก็เหมือนเดิมครับมันก็จะเป็นหนังม้วนเก่าก็จะเข้าทางซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับถ้าเดินนะ ถ้าออกอาวุธแลกแข้งซ้ายแลกขวาถีบวงนอก คือ จะให้ซุปเปอร์เล็กเดินมันก็คงจะไม่ใช่แหละครับเพราะซุปเปอร์เล็กเป็นมวยตั้งรับ เจ้าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเขาเป็นมวยตั้งรับออกแข้งออกหมัด เพชรทองหล่อก็ต้องเดินปล้ำตีในแทงเข่าอาวุธที่ถนัดฟันศอก ต่อยหมัด ซุปเปอร์เล็กก็จะดักแทงดักแข้งเนี่ยครับดักแข้งดักแข้งดักถีบดักปันไอ้ดักปั้มหักเหลี่ยม หักล้มเอาเหลี่ยมมาทรง มวยคู่นี้ ราคามันก็อยู่ที่เพชรทองหล่อนะ ทองหล่อต่อยอยู่ที่เจ้าเลดมวยนะครับเปิดให้เพชรทองหล่อเสมอ ออกเพชรทองหล่อ เพราะว่าทองเพชรทองหล่อก็อยู่ไอ้เขาเรียกเจ้าถิ่นแต่ผมว่านะมวยคู่นี้มันก็จะ ออกแดงมาสามคู่คู่นี้ผมขอออกน้ำเงินแล้วกันผมออกซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กน่าจะชนะย่ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งไม่ฟันธงนะครับ เพราะว่าน้ำหนักร้อยสามสิบห้าปอนด์ในซุปเปอร์เล็กเขาชกได้สบายมากเลยไม่มีความกดดันนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่กว่าเพชรทองหล่อหรอกแต่ว่าซุปเปอร์เล็กอาศัยความหนักแน่น ดักแทงดักต่อยดักชกยังไงเพชรทองหล่อเดินอยู่แล้วครับวันเนี้ยมันก็จะเข้าเกมซุปเปอร์เล็ก นี่คือแค่บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับอย่าเป็นซีเรียส วันนี้ผมก็จะลองลองทั้งหมดสี่คู่ ลองแดงลองแดงลองแดงแล้วก็มาลองน้ำเงินลองแดงสามคู่แล้วก็มาลองน้ำเงิน จริง คู่ที่สี่ผมออกไปที่ซุปเปอร์เล็กน่าจะชนะย้ำแค้นเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนไปได้อีกไฟ อ่ะมาทวนอีกครั้งหนึ่งครับคู่แรกผมให้ไปที่ คู่แรกเรามาทวนกันนะครับว่าผมให้ใครบ้างครับคู่แรกฝนผมฟันธงเลยนะคู่แรกนี่ฟันธงครับปั้วฟันธง เพชรบางโทสอเดชพันธ์จะชนะไม้สางเงินสอยิ่งเจริญกันช่างไปได้แบบไม่ครบยก เจียผมเถอะ คุณนี่ไม่ครบยกไม่รู้ใครจะนอกใครแต่ผมฟันธงนะว่าเพชรบางโทจะชนะ ผมจะลองแล้วยองเยอะด้วยเนี่ยเป็นมวยห้าดาวที่ผมจะลองเลยคู่เนี่ย เพชรบางโทสอเดชพันธ์มวยหน้าลองห้าดาว คู่ที่สองผมออกไปที่อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยผมอาศัยลูกหนักลูกแน่นครับ อ่า ถ้าอภิสิทธิ์เดินก็เข้าทางศิลาชัยถ้าศิลาชัยไม่เดินหรือยืนแลกแข้งก็จะเสร็จอภิสิทธิ์ อ่าผมว่าเนี่ยอภิสิทธิ์มีความไวกว่าและหนักกว่า ผมจึงออกลองไปที่อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยยิมน่าจะชนะศิลาศิลาชัยสจแดนแดนระยองไปได้ คู่ที่สาม ลุงแสงตะวันสอพาราช พบกับก้องกุลาจิตปนนท์คู่นี้ผมก็ออกลองครับออกลองไปที่ลุงแสงตะวันสอพาราชเพราะมีความไว ว่องไวอาวุธคมไวกว่า รอลุ้น คู่นี้ก็ขยับขยายแต่งตัวนะครับคู่นี้ <laughs> ผมก็จะเสียวเหมือนกันแต่ผมชอบมวยรองครับผมลองไปที่ ลุงแสงตะวันสอพันราชน่าจะชนะก้องกุลา จิตบึงนนท์ไปได้แบบ แบบเป็นไปแล้วอ่ะอ่าลองดูครับ ดูผมไม่เครียดครับดูผมผมไม่เครียดในสิบห้าทีแล้วนานปะเนี่ยเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน คู่เอกผมออกไปที่ซุปเปอร์เล็ก จิตเมืองนนท์จะย้ำแค้นชนะเพชรทองหล่อไปได้ เหมือนหนังเหมือนเดิมอ่ะ คู่นี้ผมออกไปซื้อซุปเปอร์เล็กนะครับผมลองอย่างนี้นะครับคู่นี้อ่ะ จบวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทั้งสี่คู่แล้วขอให้ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ท่านพบแต่ความดีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เข้ามวยก็เข้าตัวถูกได้รับได้เงินได้ทอง เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมีเงินส่งงวดรถส่งลูกไปโรงเรียน ก็ยอดมวยเนี่ยนะครับ <laughs> ฝากแฟนคลับแฟนเพลงแฟนคลับแฟนเออผมจะบอกนะครับวันนี้วันหวยออกด้วยวันที่หก ถ้าอยากมีโชคทางหวยก็ติดตามหมอลำนะครับหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับถ้าอยากมีโชคมีลาภก็ติดตามนะครับ <laughs> เรื่องจริงถ้าอยากเสี่ยงดวง วัดวัดเลยก็ต้อง รายการมวยทุกๆรายการเราวัดกันได้เราเราเรามันเป็นมันเป็น อะไรอะ อะไรอะที่มันถูกกฎหมายอะเออ เราไปเชียร์ในเวทีไปเล่นการพนันใน ไปเล่นการพนัน ในเวทีราชดำเนินลุมพินีเนี่ย มันเป็น ที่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 ถูกกฎหมาย ครับ อ่ะฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยดวงเด่นดวงเฮงไอ้ดวงเด่นดวงเฮงรายการฟันธงมวยไทยเราจะพบกันอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะครับที่เหลือผมจะออกคลิปคลิปทั่วๆไปคลิปหมอลำอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมั่งคลิป สารคดีมั่งแล้วแต่เวลาว่างเพราะผมไม่ได้ซีเรียสนะครับช่องผมไม่ได้หวังรายได้อะไรนะครับหวังเพื่ออยากพูดคุยเพราะช่วงนี้ก็อายุสี่สิบแปดแล้วไม่รู้อยู่อีกกี่ปีใช่ไหมก็ทำอะไรบางที่เราต้องทำการทำไป ขอให้ทุกท่านที่รับชมนี้เฮงๆรวยๆครับถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับท่านเซียนขาใหญ่ทั้งหลายท่านโปรดเมตตาผมด้วยนะครับ ท่านท่านเพื่อนๆน้องๆครับ ขอโทษขออภัยนะครับถ้ามีข้อวิจารณ์อะไรพูดจาผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย สาธุขอโทษขอโทษนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ เข้าตัวถูกนะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ